แล้วจ้า มัดรวม6คนดังฝ่าวมาเบิงเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่1มิถุนายน 2566เนาะจ้ะก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางคนดังคนแรกเนาะจ้านั่นก็คือแนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีหรือว่าไก่เจ้าพายุนั่นเองเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2566 ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก2กับหลัก5เด้อพี่น้องเด้อเด่น2กับ5ตัวรองหลักเก้าจ้ะชุด3ตัวที่ให้มาก็ให้มา3ตัวเม็ดเดียวเนาะจ้ะนั่นก็คือ259พี่น้อง259ต่อด้วยชุด2ตัว09 29 52 75 59 69 05และก็06จ้ะเน้น2ตัวแดงๆก็คือ75และ59ด้วยพี่น้องเด้อเน้นชุด2ตัว75และ59เด่น2กับ5รองหลัก9จ้าแนวทางคุณไก่วุฒินันท์สอนศรีแคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะ ซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์นรากฤตเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายน 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก6เนาะจ้ะหลัก6 2ตัวเน้นไปที่626เด้อพี่น้องเด้อ26จ้ะชุด2ตัวบนก็คือ67 09 66แล้วก็28วงให้เน้นๆก็คือ67ต่อด้วยตัวรองก็คือ28แล้วก็66เด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทาง2ตัวล่างให้ไปที่16 97 92แล้วก็39จ้ะวงเน้นให้ที่97ต่อด้วยชุดรอง16แล้วก็92นะพี่น้องเด้อ ต่อด้วยแนวทางชุด3ตัวเนาะจ้ะซึ่งอาจารย์นรากฤตเพิ่นก็ได้ให้561 967 092 709 339และ528จ้ะ วงเน้นให้แดงๆก็คือ092เลยพี่น้องเด้อต่อด้วยตัวรอง967แล้วก็561จ้าแนวทางของอาจารย์นรากฤตก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามนะพี่น้องแคปไปเบิงจดไปเบิงกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งแนวทางชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเจนุกบารมีมหาเฮงเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นแนวทางเลขฝันเนาะจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้มา3โตเม็ดเดียวเนาะพี่น้องนั่นก็คือ928ได้อพี่น้องเด้อ928ซึ่งก็เป็นแนวทางเลขปิงปองของคุณยายเจนุกเนาะจ้ะเพิ่นจับให้เนาะจ้ะ928เพิ่นเอามาเฮ็ดเป็นเลขฝันเนาะจ้ะซึ่งคุณยายของเจนุกเพิ่นก็อายุ85ปีเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยชุดใบเขียวกันต่อเด้อจ้ะแนวทางของเจนุกบารมีมหาเฮงเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ฟันรูดไปที่หลัก6เด้อพี่น้องเด้อฟันรูดหลัก6ชุด3โตที่เจนุกให้มาก็คือ809แล้วก็609เนาะจ้ะต่อด้วยชุด2โต70 92 62 90 60แล้วก็96เนาะจ้ะต่อด้วยโตอัดนักๆนั่นก็คือ61นะพี่น้องเด้อโตอัด เจนุกเพิ่นให้61จ้ะแนวทางรัฐบาลไทย1มิถุนายน2566แคปไปเบิงจดไปเบิงเด้อพี่น้องเด้อเลขฝันเลขรัฐบาลไทยชุดเต็มใบเขียวจ้า ไปเบิงแนวทางชุดต่อไปก็เลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา16พฤษภาคมอาจารย์กรกาฬสินธุ์เพิ่นก็ให้เขา2ตัวบนนะจ๊ะนั่นก็คือ03แนวทางชุดใบฟ้าให้เขาเลขท้าย2ตัวบน03ตรงๆพี่น้อง เรากลับมาเบิ่งต่อกันที่1มิถุนายน2566กันต่อเลยจ้ะซึ่งเพิ่นก็ได้ให้ชุด3โต725 726 735แล้วก็736จ้ะต่อด้วยแนวทางชุด2โตเนาะจ้ะบนคือบนล่างคือล่างเด้อพี่น้องเด้อ2ตัวบนก็คือ35 36แล้วก็37ต่อด้วย25 26และ27จ้ะต่อด้วยเลขระวัง22 33และ23เด้อพี่น้องเด้อแนวทางใบฟ้าพารวยจ้า แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ไม้เอกนอกจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1มิถุนายน2566หวยไทยสู่หวยสัญจรเนาะจ้ะสัญจรงวดนี้ก็ไปที่จังหวัดมหาสารคามนะพี่น้องเนาะซึ่งงวดนี้อาจารย์ไม้เอกเพิ่นก็ให้เด่นรูดไปที่หลัก2กับหลัก3เนาะจ้ะเด่นรูด3กับ2ฟัน3เลขเด่นหลักก็มี1 2 3 5 8จ้ะเด่นหลักเนาะจ้ะหลัก1หลัก2หลัก3แล้วก็หลัก5หลัก8ต่อด้วยชุด2โตให้ไปที่24 28 29แล้วก็34จ้ะชุด3โต804 038เม็ดเดียวให้132เลขอัดนะก็คือ32กับ38ต่อด้วยเลขระวัง30ต่อด้วยเลขเบิ้ล11และ77จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของเจฟองเบียร์กันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด่นไปที่หลัก6เลยพี่น้องเด้อเด่น6จ้ะจุด2โตก็คือ 65 64 60 เม็ดเดียวให้ไปที่69ต่อด้วยชุด3โต069 016 และ076จ้าเม็ดเดียว69 3โตเม็ดเดียว069ต่อด้วยตัวร่อง016และ072ฟัน6แนวทางเจฟองเบียร์ ก็จบไปแล้วนะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางคนดังนะจ๊ะแอดมินรวบรวมมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะจ๊ะซึ่งก็มีทั้งเบิด6สำนักด้วยกันเนาะจ๊ะมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วเนาะจ๊ะเพราะว่าจะเป็นแนวทางของไก่เจ้าพายุแนวทางของอาจารย์นรากฤตแนวทางเจนุกแนวทางอาจารย์กรแนวทางอาจารย์ไม้เอกแล้วก็แนวทางของเจฟองเบียร์มักไผชอบไปก็จัดไปเด้อจ้ะท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า